สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปซื้อของกันที่ฝั่งเยอรมนีนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านหลายๆร้านมารวมกันนะคะ ที่ตรงนี้เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปซื้อของ เราก็ต้องไปเอารถเข็นก่อนนะคะ อันนี้เป็นรถเข็นที่เราต้องไปเอา เวลาที่เราจะซื้อของที่แถบยุโรปนี่นะคะ จะต้องใช้เหรียญใส่เข้าไปในช่องที่สำหรับใส่เหรียญ แล้วถึงจะเอารถเข็นอันเนี้ยออกมาใช้ได้ ใช้เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บที่เดิม แล้วก็เอาเหรียญคืนนะคะ ไปค่ะ เราเดินเข้าไปซื้อของกัน อันนี้เป็นบรรยากาศข้างใน ช่วงที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยจะเป็นช่วงปลายๆหน้าร้อนนะคะ ฉะนั้นผลไม้อะไรก็จะยังเยอะอยู่นะ ช่วงปลายหน้าร้อน แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ผลไม้อะไรก็จะน้อยกว่านี้นะ อันนี้จะเป็นโซนพวกขนมหวาน พวกช็อกโกแลต ของต่างๆ ช็อกโกแลตเยอะมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนเนื้อสัตว์ มีทั้งไก่ มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อนะคะ ให้เลือก ฝั่งนี้จะเป็นบิสกิต เป็นขนมกรอบๆนะคะ ขนมหวาน อันนี้จะเป็นพวกคอร์นเฟลก อาหารเช้าต่างๆ เป็นโซนกาแฟผงกาแฟเม็ด ชาต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำมัน น้ำมันพืช น้ำมัน olive oil โซนตรงนี้จะเป็นพวกซอสมะเขือเทศ ซอสต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม มีไข่ พวกเครื่องปรุงต่างๆ เกลือ เส้นต่างๆนะคะ พอเรา shopping เสร็จนะคะ ก็เอารถเข็นมาคืน แล้วเราก็จะเอาเหรียญคืนมานะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบบรรยากาศการ shopping ที่ฝั่งเยอรมนีนะคะ